สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้ววันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea ตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ Ethereum นะซึ่งเป็นเหรียญนะในกลุ่ม Altcoin นะฮะก็ขึ้นมาที่ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง Ethereum ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะเพราะว่าถ้าเกิด Ethereum นำนะหลังจากนั้นเนี่ยเหรียญอื่นเช่น บี เอ็น บี เอ็กซ์ อาร์ พี Dog มันก็จะตามขึ้นมานะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะเพราะว่าดัชนี Altcoin Season เนี่ยจะได้เกิน เจ็ดสิบแปดสิบ นะเออความโลภของคนมันก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าจิตวิทยาทางอารมณ์ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งค่อนข้างสำคัญนะฮะก็ดีลการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรปนะฮะก็บรรลุข้อตกลงเรื่องดีลการค้ากันสำเร็จนะแล้วส่วนสหรัฐอเมริกากับจีนก็ขยายระยะเวลาการตั้งนะภาษีตอบโต้กันเนี่ยนะฮะอีกเก้าสิบวันนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะอีกข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งฮะก็เป็นข่าวดีระหว่างข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชานะบอกว่าจะมีการหยุดยิงนะฮะเออตั้งแต่เที่ยงคืนนะฮะตั้งแต่เที่ยงคืนนะฮะก็ต้องรอดูนะว่าใครจะเออเริ่มก่อนนะถ้าเกิดหลังเที่ยงคืนใครเริ่มก่อนมันอาจจะหยุดไม่จริงก็ได้นะเออก็ต้องดูหลังจากนี้นะว่าใครจะได้ฟ้องสหรัฐอเมริกานะว่าสรุปเนี่ยนะอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเริ่มก่อนนะอีกประเด็นหนึ่งฮะ ใน ชุมชนนะเออคริปโตก็ดีหรือนักลงทุนก็ดีเนี่ยก็คาดการณ์ว่าเฟดนะฮะที่จะประชุมในวันที่สามสิบที่จะถึงนี้เนี่ยนะฮะจะคงอัตราดอกเบี้ยคงไม่ลดให้ทรัมป์นะทรัมป์ก็เอ่อต้องฟุ้งซ่านไปอีกหลายเดือนอยู่พอสมควรนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เกี่ยวข้องกับลูน่าซีโดยตรงฮะเพราะทนายความของโดได้ยื่นขอขยายระยะเวลาการพิจารณาคดีนะซึ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าในคำขอการขอขยายระยะเวลาเนี่ยมันเป็นเทคนิคนะในทางกฎหมายบ้านเขานะก็คือยื้อไว้เพื่อเจรจานะฮะการยื้อไว้เพื่อเจรจาเนี่ยการที่เขาขอขยายเนี่ยแสดงว่าเอ่อการเจรจานะระหว่างทนายความ ของ Do Kwon กับพนักงานอัยการเนี่ยราบรื่นดีเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการขอขยายยกเลิกการขอขยายเนี่ยนะก็แปลว่าไม่เจรจาละนะจะพิจารณากันเต็มรูปแบบนะแต่เนี่ยเป็นถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าถ้าขยายเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีดีลอะไรกันอยู่นะเพราะว่าในคำขอนะฮะที่ยื่นต่อศาลเพื่อให้ศาลเห็นชอบเนี่ยนะทนายฝั่งโดก็บอกว่า เป็นการยื่นคำขอร่วมกันนะฮะระหว่างทนายความโดนะแล้วก็ความเห็นชอบของพนักงานอัยการ เนื่องจากนะตัว Do Kwon ทนายของโดเนี่ยกับพนักงานอัยการรัฐนะฮะ กับรัฐบาลนะเจรจาไปด้วยในทิศทางที่ดีอันนี้ก็ถือว่ามาจากแหล่งข่าวนะที่น่าเชื่อถือได้ก็คือคุณแซกนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับ Do Kwon นะผมก็อยากเห็นคำต่อรองคำรับสารภาพนะที่ให้ผลดี กับชุมชนนะไม่แน่นะฮะเออเขาอาจจะต่อรองอะไรบางอย่างที่เป็นผลดีกับเราก็ได้อะว่ากันไปนะฮะสำหรับกรณีของทรัมป์ฮะนะก็บรรลุข้อตกลงกับสภาพยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นภาพใหญ่เราเน้นภาพใหญ่ฮะภาพย่อยๆเราไม่ต้องไปสนใจนะฮะอีกประเด็นหนึ่งนะก็อย่างที่ผมบอกฮะว่าเอ่อไทยกับกัมพูชาเนี่ยบรรลุข้อตกลงเหมือนกันฮะหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็คือหลังเที่ยงคืนวันนี้ก็ต้องรอดูนะฮะว่าใครจะหลังเที่ยงคืนเนี่ยใครจะเริ่ม เออมันก็ต้องมีการเขาเรียกไงฟ้องกันนะฮะเออถ้าเกิดฝั่งนู้นนะฮะยิงก่อนเราก็ต้องมีหลักฐานให้แน่นนะว่าฝั่งนู้นยิงก่อนนะอันนี้ก็ถือว่าว่ากันไปฮะแต่รู้สึกว่าฝั่งนู้นก็ fake news เยอะเหลือเกินนะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับกรณีข้อตกลงไทยกับกัมพูชานะฮะ อีกประเด็นหนึ่งฮะเทรดเดอร์มองเป้าหมายนะที่จะเกิดขึ้นอีกสามวันนะเป็นแท่งสามวันนะเขาก็มองว่าหลังจากนี้เนี่ย pattern ของ Bitcoin จะขึ้นไปแสนสามฮะอ่ากระทิงกระทิงเขาเรียกกระทิงรอบนี้นะกระทิงรอบนี้เนี่ยจะจบที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ wave นะฮะถัดไปนะ wave ถัดไปเนี่ยนะฮะเออก็จะอยู่ที่ประมาณแสนสามนะอย่าลืมนะฮะเทรดเดอร์เนี่ยเขาบอกไว้ก่อนนู้นนะ ไอตอนนู้นนะที่มันลงไปหนักๆเนี่ยเขาบอกว่าจะขึ้นมาแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แสใครจำได้นะถ้าใครฟังทุกวันนี่จะรู้เลยนะฮะเทรดเดอร์เนี่ยนะฮะเขามองไว้ก่อนนู้นนะ ว่ารอบที่รอบที่ผ่านมาเนี่ยจะขึ้นมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่มันขึ้นมาแสนสองฮะแสนสองนะแสนสองแสนแสนสองสามพันนะเสร็จแล้วรอบนี้เนี่ยนะฮะเขามองว่านะหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันผมว่าดีไม่ดีแกสามแสนห้าหรือไอ้หนึ่งแสนหนึ่งแสนสามหมื่นนะห้าพันหรือเปล่านะเพราะว่าเออจากที่เขาตั้งใจเอาไว้เนี่ยนะฮะก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมเลขสวยๆนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะเออรอบนี้เนี่ยเขาให้หนึ่งหนึ่งเออหนึ่งสามหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะฮะนี่เป็นการคาดการณ์นะฮะราคาของ Bitcoin รอบที่แล้วก็ตรงเป๊ะนะขึ้นมาเออเกินนะฮะเกินที่คาดการไว้นะตอนนี้ก็ดูกันต่อไปนะฮะว่าแม่นขนาดไหนเพราะว่าอะไรฮะเทรดเดอร์ก็นะฮะทำนายด็อกไว้หนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมฮะ อีกอันนึงฮะก็เป็นจดหมายนะจริงๆเนี่ยมันก็เป็นคำร้องนะที่ยื่นต่อผู้พิพากษาในคดีของ Do Kwon นะมีการยื่นในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะก็น่าจะเป็นการยื่นทางเอ่อ e-court นะการพิจารณาคดีแบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะการยื่นตรงนี้เนี่ยทนายโดนะได้มีการยื่นต่อศาลแขวงนะแล้วก็ยื่นต่อผู้พิพากษาเพื่อขยายระยะเวลาไปอีกสองอาทิตย์ฮะ อันนี้ถือว่าเป็นการยื่นนะเอ่อสองครั้งละนะฮะเป็นการยื่นสองครั้งนะโดยให้เหตุผลนะฮะเหตุผลเนี่ยน่าสนใจนะเขาบอกว่า เอ่อเหตุผลที่ยื่นคำร้องเนี่ยเพื่อจะไม่ให้มีการพิจารณาคดี คือเป็นมันเหมือนคล้ายๆว่าทั้งสองคนเขาจะตกลงนอกศาลกันได้ อ่าในกรอบของศาลนะในกรอบของกฎหมายเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงมีการเจรจาอย่างมีประสิทธิภาพเกี่ยวข้องกับคำร้องนะก่อนพิจารณาคดีนะประเด็นนี้เขาก็เลยขอขยายแสดงว่าดีลนะที่ตกลงกันระหว่าง Do Kwon กับรัฐบาลเนี่ย ราบรื่นดีเพราะว่าถ้าไม่ราบรื่นเขาไม่ขอนะฮะเขาก็จะยกเลยนะหมายความว่าเออเขาก็พิจารณาไปเต็มรูปแบบเลยแต่เนี้ยนะฮะเออมันมีการเจรจาในลักษณะที่เป็นผลดีนะเออเขาบอกว่าการเจรจาในที่นี้หมายถึงการพูดคุยหรือการเจรจาระหว่างคู่ความเพื่อหารือข้อตกลงหรือแนวทางเกี่ยวกับคำร้องก่อนพิจารณาคดีนะซึ่งหมายความรวมถึงนะการต่อรองคำรับสารภาพด้วยนะเพราะว่าการที่เขาขอขยายเนี่ยมันเป็นสัญญาณเชิงบวกนะเขาบอกว่าสัญญาณบวกต่อโอกาสที่จะเจรจาตกลงนะการขอเลื่อนถึงสามครั้งนะฮะ แล้วรัฐบาลก็ร่วมยื่นด้วยนะไม่ใช่ว่าเออโดยยื่นฝ่ายเดียวนะก็คือร่วมยื่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายก็คือจำเลยนะฮะกับรัฐบาลเนี่ยกำลังร่วมมืออะไรกันบางอย่างนะซึ่งไม่ปกติ นะฮะในคดีอาญาที่มีการสู้แบบเต็มรูปแบบเนี่ยเขาจะไม่ร่วมยื่นนะอันนี้บ่งชี้ถึงอาจจะมีการต่อรองคำรับสารภาพหรือเจรจานะข้อตกลงเห็นไหมผมเคยพูดเรื่องนี้มานานแล้วนะฮะเออว่าคดีเนี่ยมันอาจจะจบโดยไม่มีการพิจารณาคดีเต็มรูปแบบหรอกนะเพราะว่ามันก็น่าจะจบด้วยการเจรจาเพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้การสืบพยานนะไอ้คดีบล็อกชงบล็อกเชนเนี่ย มันต้องใช้พยานผู้เชี่ยวชาญ แล้วคุณอย่าลืมนะพยานผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะโหโคตรแพงนะแล้วใช้งบประมาณมหาศาล ฉะนั้นแล้วเนี่ยฝั่งอัยการเนี่ย กุมขมับมันไม่ใช่คดีปกติอะที่จะเอาคนนั้นคนนี้มาเบิกความนะมันต้องทดสอบมันต้องแสดงให้เห็นอธิบายให้ศาลเห็นให้ลูกขุนเห็นว่าบล็อกเชนคืออะไรนะฮะแล้วถูกโกงกันยังไงโกงไงคือต้องทำให้ลูกขุนเชื่อ คุณจะทำยังไงให้ลูกขุนเชื่อนะฮะแล้วลูกขุนเนี่ยถ้าเกิดไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเรื่องบล็อกเชนเนี่ยนะหรือ stablecoin หรืออะไรพวกนี้ไปเลยมันก็จะออกนอกทุ่งไปเลยนะแล้วคดีอาญาเนี่ยนะฮะเออเปอร์เซ็นต์มันต้องนะฮะองค์เออมันต้องเอกฉันท์นะถ้าความเห็นไม่เอกฉันท์เนี่ยนะจบนะยกฟ้อง อัยการเนี่ยถ้าเกิดเขามองแล้วว่าทางคดีเนี่ยนะฮะโอกาสยกฟ้องสูงแพ้สูงเนี่ยนะฮะจะสู้ไปก็เหนื่อยเปล่าจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญมาเบิกความอะไรมากมายเนี่ยเขาก็อาจจะถอยแล้วก็ต่อรองนะคำรับสารภาพโดยให้รับข้อหาที่เบาแล้วก็เจรจาตกลงกันอันเนี้ยแสดงให้เห็นนะพูดแบบตรงไปตรงมานะเขาก็บอกว่าหมายถึงทั้งสองฝ่ายเนี่ย พูดคุยกันอย่างคืบหน้านะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะแล้วก็ป้องกันการยื่นเอกสารต่างๆด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเออเรื่องที่ดีอย่างที่ผมบอกอ่ะผมก็พูดมาหลายครั้งนะฮะว่าผลสุดท้ายเนี่ยมันจะจบลงโดยการต่อรองคำรับสารภาพ นะผลสุดท้ายก็มาจริงๆนะแต่ก็ยังไม่จบนะต้องให้เขาตกลงกันเสร็จก่อนถ้าเขาตกลงเสร็จแล้วก็ไปยื่นต่อศาลนะโดย จำเลยยอมรับนะฮะยอมรับความผิดในบางข้อหา แล้วอัยการเสนอให้ยกฟ้องในบางข้อหาก็จบไปนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะแสดงให้เห็นว่ามิตินะของคดีนี้อาจจะจบเร็วขึ้นนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับคดี Do Kwon ซึ่งเกี่ยวข้องกับ Luna Sea นะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะสืบเนื่องมาจากคดีของ Do Kwon เลยไอ้ pattern Luna Sea นี่มันก็เริ่มจะเข้าใกล้นะความเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ นะผมมักพูดอยู่เสมอว่าถ้าเหรียญไหนทำสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นนะฮะแล้วมันจะขึ้นไปเท่าที่ all time high เดิมมันอะ เหมือน เอ็ก อาร์ พี ฮะ เอ็ก อาร์ พี ก็สามเหลี่ยมใหญ่ ถ้าเกิดนะฮะวันนั้นเนี่ยถ้าคุณย้อนกลับไปได้คุณก็บอกว่ารู้งี้เก็บ เอ็ก อาร์ พี ตอนสามเหลี่ยมใหญ่ที่ผมพูดซะก็ดีนะฮะที่สิบเจ็ดบาทนะป่านนี้มามัวรอคดีจบคดีจบผลสุดท้ายคดีไม่จบแต่ราคาไปแล้วนะเขาเรียกราคาทิ้งไว้เออเขาเรียกราคาเนี่ยมันไปก่อนข่าวนะฮะหรือไปก่อนศาลฉะนั้นเนี่ย Luna Sea ก็เหมือนกันตอนนี้มันเริ่มเป็นสามเหลี่ยมใหญ่แล้วนะคือคนที่ซื้อไว้นานแล้วก็จะรู้สึกว่าทุนเราดองใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามองเนี่ยมันก็เริ่มเป็นช่วงเวลาที่บางคนเนี่ยนะฮะเบี้ยน้อยหอยน้อยนะฮะก็ทยอยเก็บของไปเรื่อยๆนะเอ่อเมื่อไหร่ถึงปลายเรียกว่าถึงปลายนะจุดสามเหลี่ยมใหญ่มันก็จะ FOMO แต่การ FOMO เนี่ยของสองเหรียญก็คือ Floki ก็ดี เอ็ก อาร์ พี ก็ดีเนี่ยนะฮะมันเป็นการ FOMO ที่ยังไม่เข้าในช่วงเทศกาลกระทิงแท้ หมายความว่ามัน FOMO ก่อน เออการขึ้นก่อนเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะย่ำอยู่ที่ราคา all time high เดิมถ้าเกิดคนที่ถือเนี่ยนะฮะค่อนข้างถือไว้แน่นนะไม่หวั่นไหวเนี่ยราคาจะไม่ลงกลับมาอ่าเหมือน เอ็ก อาร์ พี ฮะมันก็จะออกข้างที่สองดอลลาร์ไปอย่างนั้นน่ะนะฮะจนกว่ามันจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นตัว เอ็ก อาร์ พี เขาเรียกว่าขึ้นแล้วขึ้นเลยกับอีกอันนึงคือ Floki ฮะ Floki เนี่ยขึ้นแล้วมีการย่อลงมา เพราะไอ้คนที่มันเป็นนั่งร้านในช่วงที่มันขึ้นเนี่ยมันเป็นรายย่อยรายย่อยเนี่ยเขาค่อนข้างตระหนกหมายความว่าเขาอ่อนไหวกับข่าวอ่อนไหวกับราคาอ่อนไหวกับกราฟอ่อนไหวกับกระแสโลกธรรมนะฮะฉะนั้นเนี่ยเอ่อพวกรายย่อยเนี่ยที่เข้าโฟกี้ไว้ก็จะปล่อยของเขาเรียกว่าคายของออกมาจะเหลือไว้แต่พวกวาฬที่เข้าไว้เดิมนะฮะฉะนั้นเนี่ยโฟกี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีเขาเรียกว่าขึ้นไม่รู้เลิกผานาทีเรียกว่าขึ้นไม่ถูกที่ถูกเวลาฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดลูน่าเนี่ยนะฮะขึ้นถูกที่ถูกเวลาแล้วจะเป็นยังไงอ่าหลายคนก็สงสัยใช่ไหมฮะผมก็เลยเอากราฟนะฮะของด็อกนะที่ขึ้นถูกที่ถูกเวลาในปี สองพันสิบเจ็ด คุณดูนะฮะด็อกเนี่ยทำสามเหลี่ยมใหญ่เหมือนกันฮะแล้วขึ้นถูกที่ถูกเวลาคือมันทะลุ all time high เดิมเห็นไหมแล้วมันไปยาวเลยฮะไปไกลสุดขอบจักรวาล อันนี้เขาเรียกว่าขึ้นถูกที่ถูกเวลาถูกช่วงกระทิงเออไม่ใช่ว่าขึ้นก่อนกระทิงนะ เอ็ก อาร์ พี โฟกี้ หรือเหรียญอื่นๆเนี่ยเออเปเป้อะไรพวกเนี้ยมันขึ้นก่อนกระทิงทั้งนั้นเอ้าแล้วเอากระทิงตรงไหนมาวัดปิ้นเงินเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็กระทิงนะฮะคุณไปดูนะไอตอนที่มันพุ่งกันปี เอ่อ หกสาม หกสี่ เนี่ยก็เพราะไบเดนแจกตังค์ทั้งนั้น ถ้าเกิดคุณไปย้อนดูเนี่ยไทม์ไลน์แจกตังค์เนี่ยตรงกับช่วงที่มันขึ้นพอดีนะคือมันมีการกู้เงินแล้วแจกเงินเนี่ยสองสามครั้งนะการแจกเงินตรงนั้นมันเป็นเงินที่ได้มาฟรีพอได้มาฟรีมันจะไปไหนเสียใช่ไหมมันก็เข้าไปในตลาดกลุ่มเสี่ยงอ่ะเหมือนสมมุตินะเออผมเนี่ยแจกตังค์คุณใช่ไหมสิ่งแรกที่คุณจะซื้อเลยคุณต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะคุณได้มาง่าย ฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกันนะฮะเงินที่มันล้นเกินนะจากการได้อะไรมาฟรีๆเนี่ยนะใจเขาใจเราคิดเหมือนกันนะฮะก็คงจะเอามาเข้าตลาดกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะซื้อหุ้นซื้อหวยนะฮะซื้อคริปโตนะสำหรับวัยรุ่น ฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของตลาดกระทิงคือมันจำเพาะเจาะเหมาะมีการปิ้นเงินขึ้นมาใหม่นะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการขึ้นเนี่ยนะของเหรียญต่างๆเนี่ยแล้วมันยังไม่มีการแจกตังค์เอ้าคุณย้อนดูนะตั้งแต่ทำรับตำแหน่งมายังไม่ได้แจกนะ มีแค่ตอนนี้เนี่ยออกกฎหมายรอไว้นะออกกฎหมายรอไว้เพื่อรีไฟแนนซ์นะซึ่งนะฮะวันนี้นะคือวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ยต้องสรุปว่าจะต้องรีไฟแนนซ์เท่าไหร่แล้วจะประกาศออกมาเป็นตัวเลขเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่สามสิบนะว่ารีไฟแนนซ์เนี่ยจะเอาแค่ท่วมหนี้หรือเปล่าหรือจะมีการนำมากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ดูทำแล้วคงไม่ใช่นะเอาเอาหนี้มากระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่แน่นะทำนะเพราะว่าเขาต้องใช้เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะเราเห็นนะฮะดีลการค้าเนี่ย มันเริ่มสำเร็จสำเร็จสำเร็จมาหลายเจ้านะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษนะฮะเวียดนามใช่ไหมญี่ปุ่นนะฮะสหภาพยุโรปนะส่วนจีนเนี่ยก็เป็นการขยายผมว่าระหว่างจีนกับอเมริกาก็จะขยายไปแค่เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ นะฮะจนกว่าเขาจะซื้อ TikTok ได้ คือจริงๆอะดิวอะวัตถุประสงค์หลักเลยคืออยากได้ TikTok นะเพื่อเอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือในการหาเสียงเลือกตั้งกลางเทอมอย่าลืมนะคนอเมริกาเนี่ยนะใช้ Twitter นะฮะก็คือ X แล้วก็ TikTok เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคือแพลตฟอร์มพวกนี้สำคัญในการทำเอ่อเขาเรียกว่าโฆษณาในการหาเสียงทรัมป์เนี่ยชนะมาได้เนี่ยก็เพราะว่าการเอ่อใช้อะไรแบบพวกนี้นะฮะเช่นนะเออไออะไรนะกินหมากินแมวใช่ไหมผลสุดท้ายก็มาแต่งเป็นเพลงแล้วก็โอ้โหฮิตติดหูเป็นไวรัลเห็นไหมเนี่ยมันก็คือการหาเสียงอย่างหนึ่งจะถูกหรือผิดจะเป็น fake news ก็ไม่เกี่ยงนะขอให้ทุกคนจำได้ว่าเขาคือทรัมป์นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ให้คุณดูนะว่าถ้าเกิดเหรียญมันพุ่งในช่วงที่ตลาดเนี่ย มันมีความโลภค่อนข้างเยอะมันจะไปไกลกว่า all time high เดิมผมก็อยากให้ลูน่าเนี่ยมันพุ่งเนี่ยนะฮะพุ่งในช่วงตลาดกระทิงแท้ไม่ใช่แบบโฟกี้กับ เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะคือ เอ็กซ์ อาร์ พี ในโชคดีอย่างหนึ่งคือคนถือเนี่ยมันเป็นสถาบันการเงิน มันเป็นบริษัทนะฮะมันเป็นกองทุนไม่งั้นนะมันลงมาจนถึงรากมะม่วงแล้วบางเหรียญนะขึ้นไปเท่าไหร่ลงมาเท่านั้นนะเออบางคนบอกว่าในก่อนเดือนมกราปีนี้เนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่กลับมาลงฐานเดิมอันเนี้ยแปลว่ารายย่อย คือรายย่อยกลัวนะฮะพอกลัวเสร็จก็เทของแต่ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยมันเหวี่ยงอยู่ระดับสองสตางค์เอ้ยสองดอลลาร์เนี่ยอยู่เรื่อยมันก็เลยทำให้เห็นว่าเออคนที่ถือเนี่ยค่อนข้างที่จะเออ เขาเรียกไงมีความเชี่ยวชาญนะแล้วก็สามารถคาดการณ์อนาคตได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสายป่านยาวไม่สนใจการลงสนใจโปรเจกต์ระยะยาวอย่างเดียวแสดงว่าผู้ที่ถืออยู่เนี่ยเป็นระดับบริษัทนะสถาบันการเงินหรือวาฬที่มีความรู้ในเรื่องนี้จริงๆก็เลยถือไว้โดยไม่ลงมาเลยพยายามกดหลายที เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ลงมาไม่ต่ำกว่าสองดอลลาร์นะคือต่ำอยู่บ้างอะตอนเหวี่ยงอะแต่ผลสุดท้ายก็เด้งกลับไปที่สองดอลลาร์เหมือนเดิมนะอันนี้ก็เป็นตัวด็อกนะฮะที่พุ่งในช่วงตลาดกระทิงแท้ ผมอยากให้ลูน่าพุ่งในช่วงกระทิงแท้บางคนบอกขึ้นมาหน่อยได้ไหมอย่างน้อยก็ขอให้ชื่นใจผมว่าขึ้นมาเลยมันก็ดีแต่ถ้าขึ้นแล้วมันลงกลับไปที่เดิมก็เท่านั้นแหละนะเออให้มันขึ้นให้มันขึ้นไปจริงๆเลยอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับด็อกนะเป็นตัวอย่าง อย่างที่บอกฮะว่าเอ่อแหล่งข่าวนะที่เกี่ยวข้องกับคดีโดเนี่ยนะฮะก็ต้องดูเนี่ย เออแพลตฟอร์มนี้นะเออแหล่งข่าวนี้ชื่อนะฮะคอยมีเดียนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นสำนักข่าวของคุณแซกนะฮะที่ติดตามคดีของ Do Kwon มาตั้งแต่ต้นแล้วเคยสัมภาษณ์ Do Kwon ด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเอ่อติดนะตามติดคดีโดอยู่นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งข่าวสายตรงนะสายตรงนะ อ่าอย่างที่บอกฮะอันนี้ก็เป็นภาพการทำดีลข้อตกลงระหว่างทรัมป์นะฮะกับนะฮะสหภาพยุโรปนะก็จบดีลไปด้วยดีฮะถือว่าเป็นเรื่องดีนะอันนี้ผมก็ให้ เอ ไอ แปลให้แล้วก็สรุปให้ถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็ผลที่จะเกิดตามมานะเออคุณก็ลองอ่านดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ ไอ ของตัว Twitter เองหรือของ ChatGPT นะก็สรุปว่าคือเขาวิเคราะห์นะฮะจากจดหมายฉบับนี้ถึงแนวโน้มว่าพฤติกรรมของคดีเนี่ยถ้าเกิดมีการยื่นแบบนี้เนี่ยแล้วมีข้อความเหตุผลในการขอขยายระยะเวลาแบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นเช่นไรเขาก็บอกนะฮะว่ามันอาจจะมีการตกลงและต่อรองคำรับสารภาพนะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นเนี่ยเขาคงไม่ขยาย สองสาม ครั้งหรอก ถ้าขยายแบบนี้แสดงว่ามันเป็นไปด้วยดีแต่ดีลมันยังไม่สำเร็จนะหมายความว่ายังหาจุดลงตัวไม่ได้นะ อ่านี่ก็ว่ากันไปอะนะฮะ อ่ะนี่ก็เป็นภาพนะทรัมป์กับพบปะกับเอ่อจริงๆต้องบอกว่าเป็นเลขาธิการนะสหเอ่อสหภาพยุโรปนะก็จับกันนะเออคือคือต้องบอกอย่างนี้ฮะ คนที่มี จี ดี พี อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยนะ ก็จะมีสหรัฐอเมริกาจีนแล้วก็สหภาพยุโรปนะฮะนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวรองลงมา คือดีลการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาจีนสหภาพยุโรปเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะเออเจ้าหนี้นะของสหรัฐอเมริกาก็คือญี่ปุ่นใช่ไหมก็ดีลนี้ก็สำคัญฉะนั้นนอกนั้นเนี่ยมันเป็นตัวประกอบเขาเรียกว่าผลพลอยได้ ผลพลอยได้ก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการหารายได้เข้ามาใช่ไหมโดยเขามีสิ่งหนึ่งซึ่งทุกประเทศเนี่ยต้องง้อเขาก็คือการส่งเข้าการการส่งออกเข้าไปที่สหรัฐอเมริกาเพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่ ใช่ไหมฮะพอเข้าไปเนี่ยเขาก็เลยมองเห็นว่าทุกคนเนี่ยนะฮะเอ่อเกินดุลการค้ากับประเทศเขา เพราะประเทศเขาเป็นผู้บริโภคนะนอกนั้นเป็นประเทศผู้ผลิตนะแล้วก็พึ่งอิงนะฮะรายได้มาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็บอกประเทศไทยเนี่ยขาดดุลการค้าเท่านั้นเท่านี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยนะเขาก็ใช้เครื่องมือตรงนี้ในการต่อรองเพื่อบังคับเอาเงินนะพูดง่ายๆเลยนะฉะนั้นก็เพื่อบังคับเอาเงินก็จากเดิมเนี่ยที่เป็น เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะเพื่อให้ได้ภาษีได้เงินเข้ามาอันนี้ก็เป็นวิธีการหาตังของทำไม่เกี่ยงวิธีนะฮะ ส่วน pattern นะฮะของ Bitcoin นะก็ดูกันนิดนึงนะฮะอันนี้ก็เป็นกระทิงทุกๆรอบนะสามรอบที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรอบปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะ สองพันยี่สิบ นะฮะและรอบที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นกระทิงในอดีตนะฮะอันนี้กระทิงในอดีตนะการขึ้นเนี่ยย่อมมีช่วงนะที่พักเบรกนะก็ต้องบอกว่าขึ้นแล้วมันก็ต้องมีเบรกช่วงหนึ่งนะเขาก็มองว่าไอเนี่ยเป็นการเบรกรอบที่หนึ่งนะอันนี้เขามองว่าเป็นเบรกรอบที่หนึ่งนะแล้วมันจะมีเบรกรอบที่สองคือแนวนี้ผมว่าแนวนี้ก็น่าจะเกือบ สองแสน ละมั้งนะเออแสนห้านะแสนห้าถึงสองแสนนะแนวเนี้ยนะฮะหลังจากนั้นไปก็สุดสุดขอบจักรวาลเนะก็น่าจะประมาณแนวแนวนี้นะถ้าขึ้นไปตามนี้นี่ก็คงจะอยู่ประมาณ สองแสน สองแสนห้า ถึง สามแสนเจ็ด ตามที่แม็กคาดการไว้ อันนี้ก็เป็นโมเมนตัมนะของ Bitcoin นะที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ส่วน เอ็กซ์ อาร์ พี ฮะวันนี้เราก็แตะกันนิดหนึ่งสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยตัวจวันเองเนี่ยมองเป้าหมายไว้สองเป้านะคือ สี่ดอลลาร์แปด นะกับ เจ็ดดอลลาร์หนึ่ง นะฮะเอ่อ สี่ สี่จุดแปด ดอลลาร์นะกับ เจ็ดจุดหนึ่ง ดอลลาร์อันนี้ก็เกือบเกือบสิบดอลลาร์นะแต่มันก็มีคนมองไกลกว่านั้นฮะ คือคือเขามองอย่างเงี้ย คือไอ้ เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยนะฮะมันคือเป้าหมายชันนี้ คือบาร์ของมันเนี่ยเป็นแบบนี้ รอบแรกเนี่ยนะฮะ สามจุดหก นะอ่า สามจุดหก แล้วก็ลงมาสาม แล้วก็ขึ้นไปนะ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ลงมาห้า ห้าจุดเจ็ดห้า นะ แล้วก็พยายามขึ้นไป สิบ แล้วลงมา เจ็ดจุดแปด นะ ขึ้นไป สิบเจ็ด แล้วย่อลงมา สิบเอ็ด นะฮะ หลังจากนั้นถึงจะไป ยี่สิบหก แล้วลงมา สิบ อันนี้ก็เป็น pattern นะที่มีการคาดการณ์นะฮะ ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกฮะว่ามันจะมีช่วงนะฮะที่มันขึ้นแล้วให้รู้สึกว่าเราโลภใช่ไหมอ่าหลังจากนั้นมันก็จะมีการทุบลงมาเพื่อให้เราคายของแล้วก็ขึ้นไปต่อ คือเวลาขึ้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะทำให้คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะเกิดความเสียดายแล้วขาย แล้วเหรียญไปต่อทำให้คนกลุ่มเดิมที่เคยขายเนี่ยกลับมาเป็นนั่งร้านไปอีกรอบหนึ่ง นะฮะก็จะมาเป็นนั่งร้านแนวนี้ นะคือคือคือมันจะมีพวกนี้คือขึ้นนะฮะแล้วทุบลงมาให้รู้สึกกลัวว่าจะกำไรทิพย์นะเขาก็จะรีบเทขายใช่ไหมพอเขารีบเทขายเสร็จเนี่ยเหรียญมันไปต่อพอไปต่อเขารู้สึกว่าเฮ้ยขายหมูนะก็กลับเอาเงินก้อนเดิมมากลับมาเป็นนั่งร้านอีกรอบหนึ่ง นะฮะพอเป็นนั่งร้านมันไปต่อที่เจ็ดนะแล้วก็ทุบลงมาอีกฮะทำจิตวิทยาแบบเดิมอ่ะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย กำไรทิพย์อีกแล้วนะกลัวติดดอยเพราะว่าตัวเองเนี่ยเข้าชันตรงนี้ใช่ไหมก็ขายอีกรอบหนึ่งแล้วเหรียญก็ไปต่อ พอไปต่อเสร็จก็เอากลับไอ้พวกเดิมเนี่ยที่ขายตรงนี้กลับมาเป็นนั่งร้านไปเรื่อยๆ นะทำซ้ำไปทำซ้ำมานะเอออันนี้ก็เป็น pattern นะฮะอ่าส่วนการคาดการณ์นะของ Polymarket นะก็ทายว่า เฟดนะคงอัตราดอกเบี้ยแน่นอนในวันพุธนี้ฮะไม่ต้องไปเดาอะไรเยอะส่วน Ethereum กลับขึ้นมาฮะเหนือ นะเหนือก่อนที่เออสหรัฐอเมริกาจะประกาศภาษีในเดือนเมษายนนะ วันที่มันลงหนักสุดเลยคือเจ็ดเมษา หลายคนก็บอกโอ้โหมันลงมาต่ำขนาดนี้รู้งี้ซื้อไว้ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็กำไรแล้วนะตอนนี้มันจะ สี่พัน แล้วเนาะก็คือจะกลับไปที่ราคาเดิมก็คือก่อนที่มันจะลงมาก่อนที่จะลงมาในเดือนมกราใช่ไหมฮะไอ้จุดนี้คือจุดสูงสุดในเดือน ตุลานะเออไอ้ไม่ใช่ตุลาธันวา ไอ้ช่วงเดือนธันวาราคาอยู่นี่นะอันนี้คือธันวานะตอนนี้ราคามันกลับไปที่เดือนธันวาของปีที่แล้ว จุดต่ำสุดเนี่ยคือวันที่เจ็ดเมษายนนะ คืออีเธอเรียมเนี่ยมันลงก่อนที่ทรัมป์เนี่ยนะฮะจะรับตำแหน่งอีกนะมันลงมาก่อนนะแล้วมันมีการเอ่อลงไปจนถึงจุดต่ำสุดเลยเนี่ยในวันที่เจ็ดนะฮะลงไปรู้สึกว่าจะ หนึ่งพันสามร้อย หรือไงเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะตอนนี้ขึ้นมานะ สามพันเก้าร้อย กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะคนที่ช้อนตรงนี้นะฮะกำไรกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณดูนะมันมีการทุบหลายครั้งเหมือนกันนะ พอขึ้นเสร็จนะออกข้างแล้วก็ทุบให้ตกใจเล่นนะแล้วก็ไปต่อแล้วก็มีการทุบเล็กๆตรงนี้อีกรอบนึงแล้วไปต่อนะเนี่ยก็เป็น pattern แบบนี้นะฮะส่วน แม็ก เองก็มองนะฮะว่าตัว Ethereum เองเนี่ยน่าจะไปแนว เจ็ดพัน แปดพัน นะ เจ็ดพัน แปดพัน นะ เอ่อส่วน altcoin season ฮะตอนนี้กำลังย่อยังไม่ season แท้ คือ season แท้เนี่ยดัชนี Bitcoin Dominance เนี่ยจะต้องตกลงมาตรงนี้ นะอันนี้คือกระทิงแท้ที่ผมบอกไงช่วงไหนกระทิงแท้ช่วงไหนกระทิงเทียมกระทิงเทียมคือขึ้นแล้วลงกลับมาที่เดิมนะเพราะมันไม่มีสภาพคล่องมาเติมสภาพคล่องคืออะไรเงินจากการกู้นะ ไอ้ช่วงโควิดเนี่ยมันมีการกู้เพื่อแจกตังค์คือ คิว อี แล้วก็แจกตังค์นะในยุคของไบเดนแจกประมาณสามครั้งนะครั้งที่เยอะที่สุดนี่รู้สึกจะแจกพัน หนึ่งพันสี่ร้อยดอลลาร์ไม่เกี่ยง ทุกคนในอเมริกาได้เช็คหมดนะเท่าที่จำได้ ถ้าไปหาใน Google หรือไปหาใน เอ ไอ ก็จะตอบประมาณนี้นะไอ้ช่วงกระทิงแท้เนี่ยดัชนี Bitcoin Dominance จะต้องตกลงมาตรงนี้ ไอ้ตรงนี้คือความโลภพุ่งพล่านไม่สนเหรียญไหนขึ้นมันทุกเหรียญนะเขาเรียกว่าพุ่งพล่านนะอ่าพุ่งพล่านไอ้ตอนนี้เนี่ยนะไอ้ที่มันย่อในรอบเดือนมกราเนี่ยมันย่อตรงนี้ ไอ้นี่กระทิงเทียมหลังจากนั้น Bitcoin มันขึ้นต่อนะ Bitcoin มันขึ้นต่อตอนนี้มันเริ่มย่อลงมาเห็นไหมหลายคนบอกนี่จะกระทิงเทียมอีกรอบไหมเออแล้วไม่ย่อต่อไปต่อไหมแต่เขาก็บอกว่านี่มันก็ชนแนวนะเออตัวไททันเองบอกมันชนแนวแล้วนะมันชนแนวแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีแต่ทางเดียวก็คือดิ่งลงนะนี่ก็ทาง pattern นะฮะ เออเจ้านี้ก็มองนะฮะว่า pattern เนี่ยก็น่าจะจบที่ประมาณยี่สิบดอลลาร์กว่า ประมาณยี่สิบหกนะคนนี้เขามองยี่สิบหก นะฮะคนนี้เขาก็มองอยู่ที่เอาเราลองดูนิดนึงนะ คนนี้เขามองจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เอ่อเดี๋ยวนะ จุดสูงสุดของเขาตามวัฏจักรนะฮะอันนี้เขามองวัฏจักรนะเขาขีดไว้ที่ประมาณยี่สิบสี่แนวเนี่ยน่าจะประมาณยี่สิบหกดอลลาร์นะ คือแนวส่วนสูงมันเนี่ยคือจุดตรงนี้นะจุดตรงนี้เนี่ยมันตีเส้นมาเนี่ยประมาณยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกนะตีซะยี่สิบกลมๆแล้วกัน เขามองว่า pattern หลังจากนี้ที่จะทำบาร์คล้ายๆกับปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะตกประมาณยี่สิบสี่ดอลลาร์อ่ะนี่เลขกลมๆนะส่วนคนนี้เนี่ยนะฮะมองจบไว้ที่ยี่สิบหกดอลลาร์ ก็คืออ่ะ play safe นะฮะเมื่อกี้เขาบอกยี่สิบสี่ใช่ไหมไอ้นี่ยี่สิบหกใช่ไหมเราก็นะฮะตั้งราคาจิตวิทยาไว้ที่ยี่สิบ นะฮะคือถ้ามันเกินไปกว่านี้นี่ก็ก็ก็แล้วแต่นะคือคือถ้ามันเกินเนี่ยอย่าไปเข้าซ้ำเดี๋ยวมันจะดอยนะฮะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะตัดออกเป็นสองก้อนนะก้อนหนึ่งก็ตั้งไล่ไว้นะอีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็ทิ้งเอาไว้เผื่อมันไปต่อ นะเช่นมันไปเออมันไปยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบอะไรเงี้ยคุณจะได้รู้ไม่รู้สึกว่าคุณขายหมูอย่างน้อยก็มีของไว้ขายบ้างนะมันก็เหมือนกักของเอาไว้บางส่วนนะเออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะก็ทยอยขายไล่ราคาขึ้นไปนะฮะส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ดูเล่นนะบางคนก็บอกเก็บไว้ดูเล่นนะอันนี้ก็เป็นราคาเป้าหมายนะต้องหาจุดเป้าหมายให้เจอนะฮะ ไม่งั้นคุณจะเลื่อนลอยพอคุณเลื่อนลอยเสร็จเกิดอะไรขึ้นนะมันจะไม่ได้ขายนะฮะพอมันไม่ได้ขายกระทิงนี้เนี่ยเจอกันอีกทีสี่ปีหน้าเลยนะอ่ะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ